สวัสดีครับ เริ่มแล้วนะครับสำหรับงาน สงกรานต์นครลำปางเมืองเขลางเรานะครับ งานสลุงหลวงนางประกวดเทพบุตร สลุงหลวงนครลำปางเริ่มแล้วนะครับ โดยประเพณีสลุงหลวงจะจัดทุกปีนะครับ ทุกปีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ โดยวันที่ สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด ช่วงกลางคืนก็จะมีการประกวด เทพบุตร สลุงหลวงนะครับ ทำหน้าที่ วาระหนึ่งปีนะครับ คัดจากชายงามของจังหวัดลำปางเรานะครับ ขึ้นไปนั่ง รับน้ำพระพุทธมนต์นะครับ น้ำพุทธมนต์ จากชาวบ้านที่จะมา ครับรดน้ำพระแก้วดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวงครับ ซึ่งปีหนึ่งก็จะอัญเชิญมาหนึ่งครั้งเช่นกันครับ มาในงาน สลุงหลวงหรืองานปีใหม่เมืองนครลำปางเรานั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นบรรดา ขบวนแห่ต่างๆนะครับ ภาพเก็บตกปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะครับและปีที่ผ่านๆมานะครับ ที่พนาเก็บประมวลภาพไว้นะครับ นี่คือ งานสลุงหลวงนครลำปาง พรุ่งนี้นะครับจะเริ่มวันแรกนะครับ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสามนะครับ สิบเอ็ด ก็จะมีตอนเย็นๆนะครับ จะมีการประกวด เทพบุตรสลุงหลวงนครลำปางครับ ช่วงมาถึงกลางคืนนะครับ จะมีการละเล่นต่างๆนะครับผม ส่วนวันที่ สิบสอง ตอนเช้ามืดนะครับ ทางด้าน พระแก้ว ดอนเต้านะครับ ดอนเต้าแก้วมรกตของนครลำปางเรานะครับ ที่อยู่พัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ถูกอัญเชิญตั้งขบวนมาตั้งแต่ เจ็ดแปดโมงเช้านะครับ นั่นคือส่วนของพระธาตุ ดอนเต้านะครับ แก้วดอนเต้าครับเนาะ ประวัติพระแก้วมรกตของนครลำปางเรานั่นเองนะครับ โดยจะเริ่มขบวนตั้งแต่หกโมงเช้าเช่นกัน นะครับ จะแห่มาตามจุดต่างๆ ออกจากอำเภอเกาะคามุ่งสู่จังหวัดลำปางครับผม จุดหมายปลายทางคือมารวมที่ข่วง หอนาฬิกานะครับ ห้าแยกหอนาฬิกานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้าน ขบวนของเทพบุตรสลุงหลวง และงานประเพณีปีใหม่เมืองลำปางก็จะออกประมาณบ่ายสามโมงครับ เคลื่อนขบวนออกจากวัดปงสนุกนะครับ วัดปงสนุกนั่นเองนะครับ จะเคลื่อนมาจากวัดปงสนุกนะครับ ในส่วนของขบวนของ สลุงหลวงนะครับ สลุงหลวงนั่นจะเคลื่อนมาจากวัดปงสนุกบ่ายสามโมงครับ ก็ขบวนล่วง เข้ามาสู่ เส้นทางนะครับ เส้นทางสาย ลำปางครับ เข้าในตัวเมืองลำปาง จุดหมายปลายทางก็มาเจอกันที่ เจอขบวนของพระแก้วดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวงตอนเย็นๆนะครับที่ข่วงหอนาฬิกานะครับ ก็จะมีการรดน้ำพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วดอนเต้าของนครลำปางณจุดจุดนี้นะครับโดยจะให้ประชาชนทั่วไปมา รดน้ำตรงนี้นะครับช่วงช่วงกลางคืนก็จะมีประเพณีต่างๆของนครลำปางนะครับนครลำปางเรานั่นเองนะครับ นี่คือความสวยงามของความงดงามของประเพณีปีใหม่เมืองนครลำปางครับ ส่วนวันที่สิบสามนะครับของนครลำปาง ช่วงเช้านะครับก็จะมีงานจัดที่ข่วงสถานีรถไฟนะครับ โดยจะ เป็นการประดับประดารถม้าสวยงามครับบุรถบุปชาติของนครลำปางและขบวนแห่ สงกรานต์นครลำปางเรานั่นครับ คือความงดงามนะครับใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดลำปาง ช่วงนี้ก็แวะเที่ยวนครลำปางกันได้นะครับ งานปีใหม่เมืองกองใหญ่ นะครับแห่สลุงหลวงของนครลำปางเรานั่นเองนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ เอฟ ซี พนาที่ผ่านขึ้นไปเชียงใหม่ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแวะเที่ยวนครลำปางกันก่อนได้นะครับมีทุกปีนะครับ คืนแรกคืนที่สิบเอ็ดจัด ที่กวาง นี่นะครับของของห้าแยกหอนาฬิกาประกวด เทพบุตรนี่แบบนี้เลยนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับประกวดเทพบุตรสลุงหลวงนครลำปางหรือชายงามนครลำปางนั่นเองนะ ส่วนที่สิบสองก็จะเป็นการแห่นะครับโดย เทพบุตรสลุงหลวงจะทำหน้าที่รับน้ำพุทธมนต์นะครับจากชาวบ้าน ที่ผ่าน นำมาลดพระแก้วดอนเต้าหรือพระแก้วมรกตของนครลำปางเรานะครับที่ข่วงห้าแยกหอนาฬิกาในช่วงเย็นนะครับอันนี้จะเป็นภาพเก็บตกบรรยากาศ การประกวด เทพบุตรสลุงหลวงปีที่ผ่านๆมานะครับ เชิญเลยนะครับ เอฟ ซี แอดปนาชาแนลนะครับที่ผ่านทางจังหวัดลำปางเรานะครับ ปีนี้เจอกันนะครับเจอกันที่ นครลำปางครับแอดปนาก็จะไป แห่ขบวนสลุงหลวงเลยนะครับส่วนงานประกวดเทพบุตรคงไม่ได้ไปครับติดภาระหลายอย่างนะครับ เพราะหลายที่มีงานจัดนะครับ เจอกันนะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแอดปนาชาแนลเจอกันครับงานสลุงหลวงนครลำปางครับผม ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่ผ่านไปทางนครลำปางนะครับ ผ่านเที่ยวงานนครลำปางกันก่อนนะครับงานสลุงหลวงของใหญ่ นะครับประเพณีปีใหม่เมืองนครลำปางเราครับ แวะรดน้ำ พระแก้วมรกตพระแก้วดอนเต่านะครับวัดลำปางหลวงกันด้วยนะครับสาธุสาธุครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ